เป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามตลอดสำหรับพระเอกละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์จากช่องเจ็ดที่ผันตัวเองมาเป็นศิลปินลูกทุ่งในนามพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งอย่าง “ฟิวส์ กิติกร”ล่าสุดไม่รู้ว่ากำลังจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้หรือเปล่าหลังมีคนตาดีแอบเห็นเดินเข้าสถาบันความงามชื่อดังที่อยู่คู่กับคนไทยมานานถึง ยี่สิบ ปีอย่างสลิมอัพเซ็นเตอร์ซึ่งหลังจากที่ถูกสงสัย “ฟิวส์ กิติกร”ก็ไม่รอช้ารีบออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่เข้าสถาบันความงามในครั้งนี้ว่าเป็นเพราะจริงๆแล้วส่วนตัวอยากมีหุ่นที่ firm อยากมีกล้ามหน้าท้องอยากมีซิกแพคตอนนี้มีงานแสดงงานเพลงเข้ามาเยอะมากเลยไม่มีเวลาออกกำลังกายและการออกกำลังกายก็ต้องใช้เวลากว่าที่ไขมันส่วนเกินจะสลายออกไปก็นานเลยตัดสินใจมาพึ่งสถาบันสลิมอัพเซ็นเตอร์ส่วนเรื่องที่จะมีข่าวดี “ฟิวส์ กิติกร”ก็บอกว่ารับรองถูกอกถูกใจแฟนๆอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้กำลังมีโปรเจกต์ซีรีส์เรื่องใหม่ที่ต้องโชว์หุ่นเป็นครั้งแรกซึ่งไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนอย่างแน่นอนว่านี่เหรอ “ฟิวส์ กิติกร”ทำไมเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้และถ้าหุ่นดีขึ้นมีกล้ามท้องซิกแพคแน่นๆแฟนๆจะได้เห็นโชว์เบาๆน่ารักๆเป็นกิมมิคที่หนุ่มฟิวอาจจะใส่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวหรือมีเสื้อปิดบางๆให้เห็นแค่ซิกแพคลงในโซเชียลส่วนตัวและสำหรับใครที่เป็นแฟนละครแฟนเพลงของ “ฟิวส์ กิติกร”นอกจากละครเรื่องกล้าผาเหล็กที่ออกอากาศทางช่องเจ็ดเพิ่งจะจบไปในเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีผลงานเพลงใหม่อย่างโปรเจกต์รำวงสามช่าและผลงานภาพยนตร์เพลงรักบ้านทุ่งภาคสองกับภาพยนตร์นาคาอวตารที่กำลังถ่ายทำอยู่รวมไปถึงหลังจากนี้เจ้าตัวจะมีซิกแพคที่ดูดีมากขึ้นขนาดไหนคงต้องติดตามรอดูกันต่อไปโออะ แต่ใครที่อยากหล่อเหมือนหนุ่ม “ฟิวส์ กิติกร”แล้วไปเจอกันได้ที่สลิมอัพเซ็นเตอร์ชั้น แปด สาขาใหม่เซ็นทรัลเวิลด์ที่เดียวจบตอบโจทย์ทุกปัญหาจ้า